ไปบุญเมื่อวันนั้นก็ขี่ไปเมืองพุนไปเมืองที่โรงพยาบาลไปเมืองพุนไปเมืองปอตถาพรน้องหักน้องไซ
ระวังเด้อค่ะนะหามีเป็นคนเต็มเลยเด้
แม่จะเลย
บ่แม่นหยังเด้เต้นมันไง
แต่แม่บ่เคยเบิ่งกัน จำพื้นสองเทื่อ
ลองเบิ่งค่ะ
แต่ว่ามักที่สุดคืออีสานนครศรี
อีสานนครศรีก็เลิศ
อีสานนครเลิศบอกเลยดิ
อันนี้ก็เลิศค่ะอันนี้ก็เลิศ
ยกให้เลยดิ เลิศบ่
สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็เลิศ
ถ้าได้เบิ่งเทียถ้าได้เบิ่งเทียอยู่นี่
เดี๋ยวหนูไป
อันนี้เบิ่งเที่ยนึงแล้วดีบ่ดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
แม่เบิ่งเที่ยนึงแล้วอยู่ในภูในป่าไกลๆพุ่นในป่ามันพุ่นน่ะ
ม่วน
ม่วน
ในป่ามันบ้านอันเดเนี่ย
แต่แม่สิ
แม่ถ้าแม่ขี้ตัวล่ะ
ที่บ้านนั้น
บ่แม่นคนนั้นเข้าไปเล่นในวัดอีหยังก็วัดหนองหุกอีหยังนั่นน่ะ
เนี่ยบ้านเห็นบ่
อยู่ในบ่ค่ะ
เอออยู่ในไหนพุ่นน่ะอยู่ในป่าอีหลี
ในป่า
เออวัดป่า
ลึกๆ
นั่นล่ะแม่เข้าไปอันโอ้ยแม่เรามักบ่มักเสีย
ที่ฝากบอกคิดว่าคำแค้นได้คำแค้นอยู่นี่เห็นบ่
พี่คำแค่เดี๋ยวเขามาค่ะ
เอออยู่ในวงนี่บ่จ้า
คำแค้นน้องน้องหัก
ตัวซื้อว่างไหน
น้องฟ้าใส
อ๋อ
เราบ่ต้องแต่งหน้าแม่ตอน
ร้องเพลงมันบ่จ้าร้องเพลง
คนไหนเป็นยักษ์เนี่ย
น้องยักษ์
หมิวค่ะ
น้องมิวมัน
แม่เป็นครูนางยักษ์กันบ่เสียงดีก็เสียงร้องเพลงครูนางยักษ์ แย่งผัวนางยักษ์มันบ่
บ่ได้แย่งเด้ค่ะผู้มหาลัย
เออ
แย่งว่าแย่งตัวนี้
นี่ละที่แม่มักสองคนนี่ละมักกันนางยักษ์กันละกับโตนี่ละแม่มักกันน่ะ
เออ ไม่ได้แย่งเดี๋ยวมานะ
เปิดอยู่บ่ทัน
แต่ว่ามาตัวนั่นแฟนเพลงมาได้เด้มาตัวแฟนนั่นผู้ฟังมาได้ดิ
แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้ก็เป็นพี่ก้อยค่ะพี่ก้อยชิคเคิล
โอ
ก้อยไหนก้อยชาลินีเหรอ
้
แม่ค่ะ
เอาก้อยชาลินีเข้ามาเหรอ
ก้อยชาลินี
ใช่แต่อยู่วงนี้ค่ะ
อ๋อบ่ได้เบิ่งแต่โดนมาบ่ได้เบิ่ง
ก็อยู่วงนี้อยู่แล้ว แต่ว่าวงนี้
พี่ท็อปก็อยู่วงนี้นะคะ
โดนแล้ว
พ่อกับพ่อเป็น ผู้นำทีมงาน
ถ้าเวลาใช้กับมาเจอ
ทีมงาน
ชอบไหน
ท็อปธนาชัย
อ๋อเป็น
เป็นผู้นำทีมงานรอรอ
ผู้นำทีมงานเราเลย
อ๋อ
รอรอ นี่ละมักหลายเพลงอันนางยักษ์มักหลาย
หรือว่าสิมา พระเอกท่านนี้บ่คะ
<laughs>
โอ้ยแม่มักหลายแม่
มักจะคำเคียนนั่นแหละค่ะมักจะคำเคียนนี่แหละ ป้าบอกคำเคียนเนี่ย
พี่มิวค่ะ
นั่นไงคะพี่หมิว นางยัง
บอกว่าบอกคำเคียนได้ว่าพี่ไปเรียนบรรลุศาสตร์จิตฮอดบางที
โอ้ยมักหลายนางยักษ์เบิ่งแล้วเบิ่งอีกขอบคุณหลายจ้ะแม่เสียงก็ดี
ดูไปประชุมกัน
จ้าจ้าจ้า
ประชุมแล้วเหรอคะพี่
ประชุมแล้วประชุมแล้ว
มาค่ะเราจะไปหลังฮ้าน เพราะว่าเราจะประชุม แต่ว่ารายชื่อเป็นมีแต่ฉากหกไหมพี่ พี่ช่วงไหนเนาะสิดังเนาะ อันนี้พี่ไปสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่สวัสดีค่ะ ยังบ่เอาเก้าอี้มา เท่าไหร่แล้วคะพี่มาปะ กี่นาทีแล้ว ห้องก็สามแต่ เอ้า นั่งว่าบักโดน ห้องละสามสวัสดีค่ะ เอาไปเสียใจอย่างนี้สาม เบิ่งเต้นเฮามาเบิ่งเต้น พอโดนเติบ แต่ว่าละนอนทั้งรถน่ะ นอนครับ กินข้าวหรือยังคะ วันนี้พี่มาปางก็มาแต่งหน้าให้หนู นี่เต้นเฮา
คืออยู่ใกล้เครื่องอันนี้แท้มื้อนี้
เบิดคืน เต้นเล็กด้วยค่ะ อันพี่เสื้อบ่เต้นหนูพังสามอันละ อันนี้ซื้อไว้เนี่ยเต้น มันอันนี้แหมมันปีนแล้วมันหักไปเลย เราจะเบิ่งค่ะข้าสิไปเอาโต๊ะ เอาโต๊ะมานั่งประชุมนะคะ โอ้ย พี่มา
ระวัง
เกือบละสิขาดแล้วเด้อ หลายรอบแล้ว
อะไร
โต๊ะดำเนี่ยค่ะ โต๊ะสีดำพ่อ พอเอิญน้องแน่เห็นไหม นางบอกว่าให้เอิญ น้องแน่แม่ ใน ช่วงนี้ครับ พี่ ว่าแล้วพี่มาฝากต้องหัวสีเรียบแล้ว บ่ตอนแรกมันสิพันกว่าแหม ถ้าเฮ็ดไลน์แมนเฮ็ดอยู่กรุงเทพอะพันกว่าอู้เฮ็ดอยู่เฮียนอัน700นึงเด้ก็เลยว่าอันนี้750แล้วเด้ดิเฮ็ดจั่งใดโอ้ถามมาเฮ็ดอยู่เฮียนเอา
300
ต่อบ่ค่ะ
บ่เล็บแท้
ฮะอุ้ยคือจงยาวได้แต่จงบ่ได้ละกัด ไปค่ะ มาค่ะเดี๋ยวหนูถือไป
โอเค
พี่จะไปประชุมไหม ไปด้วยไหม
ไปด้วยได้เหรอ
ไปไปกัน จะไปด้วยกัน เราต้องวิ่งนะคะไกลปะคะพี่มาฝาก
ไม่อะบ้านทางสีบุญเรื่องนี่ใกล้ๆ
ออกที่มันเริ่มมากกับแม่เลยเนาะ แมงวันลายอีหลี สับขาเร็วๆเข้า